ว่าเขาทำได้ขนาดนั้นอ่ะเขาชนะคนรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาได้เห็นไหม ผมว่า บางที เป็นไปได้หรือเปล่าที่ควรจะพิจารณาความคิดของตัวเองว่า อ๋อมวยอายุเยอะนั้นจะแพ้มวยอายุน้อยเสมอไปผมคนหนึ่งอะไม่เชื่อไม่นับแบบคนอายุเยอะที่แบบไม่ดูแลตัวเองไม่ควบคุมอาหาร ไม่รู้ limit ตัวเองแล้วกินไปเรื่อยจนร่างกายแบบอันทรุดโทรมอันนั้นไม่นับ นับเฉพาะคนที่แบบ เลือกกินอันนี้ได้ช่วงเวลานี้กินไม่ได้ช่วงเวลานี้กินได้เฉพาะสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีวินัยขนาดนั้น อันเนี้ยน่าจะ เราต้อง ปรับปรุงความคิดตัวเองแล้วก็มองเขาใหม่นิดนึงว่า เฮ้ยรุ่นเก่าก็ชนะรุ่นใหม่ได้ แต่ก็หลังเกมได้เห็นแผลของน้องโอ๋ก็ บอบช้ำนะ ตรงขาตรงเท้า ใบหน้า แต่ว่า โบนัสของเขานะ แหม เยอะจริงๆยินดีด้วยนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้น้องโอ๋อาจจะเก็บชัยชนะ ได้อีกแน่ๆขออย่างเดียว อย่าไปเจอคนคนนั้น เพราะว่าเขาเก่งเกินไปนั่นคือเคียมรันนบติ